ให้ดูความคืบหน้างานก่อสร้างทางคู่สายใต้นะครับบริเวณ ย่านสถานี Banpong อันนี้ก็เป็นงานเรียงหมอนนะครับ เตรียมวางราง สังเกตดูดีๆนะครับ หมอนชุดนี้จะดูยาวกว่าปกตินะครับ ดูยาวกว่าปกติก็เพราะว่า เป็น หมอนที่ใช้สำหรับ บริเวณประแจทาง แยกนะครับ หรือประแจเข้า ตรงนี้น่าจะเป็นประแจเข้าทางหลีกนะครับ แยกระหว่าง ทางประธาน ขาลงใต้นะครับ แยกเข้าทางหลีก ทาง 4 ของสถานี Banpong ซึ่งทาง 4 จะเป็นทางที่ไว้สำหรับ จอดรถโดยสารนะครับ เพราะ Banpong จะมีชานชาลาอยู่แค่ ที่ชานชาลารางที่ 1 แล้วก็ตัวตรงรางที่ 4 ครับ ถ้าเห็นหมอนที่เตรียมไว้นะครับ ก็บางท่อนจะยาวมากยาวจนเหมือนเป็นเสาเลย นั่นก็คือเป็น หมอนคอนกรีตที่เตรียมไว้สำหรับ บริเวณจุดที่เป็น ประแจทางแยกนะครับ